สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็วันนี้เช่นเคยนะครับ พบกับผมแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เมนูหาเห็ด เห็ดโคนนะครับ ก็มาเดินดูหาหมายที่เดิมนั่นแหละครับ หมายเดิมก็เขาก็ได้กันไปเยอะแล้วครับ ก็มาซ้ำขี้เก่าเขา ก็บ้านเรียกขี้เก่านะครับ ก็มันก็เกิดมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของเห็ดโคนนะครับ ที่ฝนมันตกชุ่มเยอะนะครับ ก็กับบ้านแฟนปลูกมันสำปะหลังนะครับ เป็นดงเก่านะครับ ที่เป็นดินออกแดงๆนะครับ แล้วก็ชอบปลูกมันข้ามปีนะครับ ปลวกก็เยอะอะไรก็เยอะ ก็เลยมีเห็ดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เดินมาก็มาปะแล้วดอกหนึ่งนะครับ แต่ว่าหมู่ยังมีดอกเดียว นี่แหละพี่น้อง เห็ดโคนแดงครับ กำลังงอกตูมๆเลยครับ เอา น่าจะปะหลายๆ เอา วันนี้หมานนะครับ รอบเช้า โอเค เดี๋ยวขอแคะแล้วกันครับผม เอาละพี่น้อง เดินมาพักใหญ่ โอ้ย ใหญ่มากนะครับ เกือบไม่ปะ ปะแต่ต่อแตน โอ้โห โดนไปหลายแม่อยู่ครับ โมโห นี่ แม่สองรังเลยครับ ซ้อนระยิบระยับเลย โอ้ย เห็ดก็ยังไม่ค่อยปะเท่าไหร่ ก็เพิ่งมาปะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับโรยมาบานมาแหละ นี่นะครับ เห็ดปลวกขาวเลยครับนี่ โน่น กำลังตูมขึ้นมาครับ โอ้ เราพบกันเมื่อช้าไปนิดนึง <laughs> เอา โอเคครับ เดี๋ยวเก็บกันเลยครับผม โอเค จัดเลยครับผม เห็นไหมเมื่อกี้ใกล้ๆ กัน เมื่อกี้เอาตรงนี้นะครับ นู่นนะครับพี่น้อง โอ้ คงไม่ปะแตนนะ โดนแตนไปหลายตัว โอ้ บานหมดแล้วครับ เดินยากหน่อยนึง นู่นนะครับ ขาวๆ โอ้ นี่นะครับ หมุนได้ โอ้ โอเค นี่นะครับ เห็ดเรา ไปจัดเลยครับ พบกันเมื่อสายไปครับ โดนแมงมุมแทะหมดเลยครับ พอกินได้อยู่ ลงตะกร้า เก็บใบมันออกก่อน เดินใบมันหลาย ใบมันร่วงเต็มตะกร้าเลย นี่นะครับ ได้พอต้มแล้ว ก็ไปต่อเลยครับผม เอาละ เมื่อกี้เอาฝั่งโน้นนะครับ ก็ใกล้ๆ กัน โอเค เดี๋ยวนี้จัดเลยครับผม เอา ปลาใกล้ๆ กันนะครับ เอาอีก พอได้ขาไปต้ม เอาละพี่น้อง โอ้ย แดดร้อนร้อนครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ปิดคลิป เอาละพี่น้อง โอ้ย แดดก็ร้อนร้อนนะครับ ไอ้ที่เขากะว่าที่เข้าบ้านนั่นแหละนะครับ ก็ได้แค่นั้นแหละ แต่ได้แตนสองลัง ได้หลายตัวเลยครับผม <laughs> โอ้ เสียทีแตนชิบหายเลย เดินไม่เห็นเนาะ ต้นมันมันก็ต้น บางตุ้มมันก็ต้นน้อย เดินไปเตะใส่ต้นแตน อ๋อ โอเค วันนี้ก็ถือว่าได้ต้มครับ เห็ด ก็ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูของเห็ดนะครับ ก็จะมีการหาเห็ดธรรมดานะครับ เดี๋ยวว่างๆ ไปตกปลาจะทำให้ดูนะครับ ผมชอบสายแบบนี้อยู่แล้วนะครับ <sighs> ร้อน ร้อนนี่แหละ <laughs> แดดอัศจรรย์เลยครับผม โอเคนะครับ พอวันนี้ขอลาและปิดคลิปนะครับ สวัสดีครับผม